อุปกรณ์เหล่านี้สามารถหาได้ในบ้านของเรา นะครับ ใช้วัสดุง่ายๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือถัง ฝาถัง ฝาถังนี้เป็นฝาเก่าอะไรก็ได้นะครับ ที่จะมาปิดถัง อันที่สองก็คือพลั่ว พลั่วตักดิน อันที่สามก็คือฟางนะครับ ยาวประมาณ1 เมตรหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ อันที่สามก็คือถังนะครับถังพลาสติกเก่า นะครับ ตัดก้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ เป็นถังเก่าที่เราไม่ใช้แล้วก็นำมาตัดก้นนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เราใช้ถัง พลาสติกเก่าเป็นถังอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญถ้าไม่มีหูหิ้วก็จะดีมากนะครับแต่นี่มันมีหูหิ้วก็เอาออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็นำมาใช้เหตุที่เราต้องใช้ถังตัวนี้ก็เพราะว่า ถังมีลักษณะพิเศษก็คือ ปากจะกว้างก้นจะเล็ก นะครับ จึงเหมาะสำหรับการใช้งานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำอย่างไงสำหรับการ ขุดล้อมเพื่อย้ายต้นไม้ให้สูงขึ้น เริ่มต้นขั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ฟาง ผูกกับกิ่ง รวบกิ่งให้หมดทั้งหมดให้มาเข้ากันเพื่อสะดวกในการทำงานนะครับดังรูปนะครับ ใช้ส่วนปากถัง ครอบต้นลงไป ให้ต้นไม้ อยู่เป็นจุดศูนย์กลาง กดลงไปเบาๆนิดๆเหตุที่เราจะต้องใช้ฟางมัดก่อนก็เพื่อสะดวกในการทำงานเวลาที่เราขุดแล้ว กิ่งก้านที่เรา ผูกไว้เนี้ยจะไม่หักไม่ชำรุดนะครับ จากนั้นก็เราก็จะเริ่มขุดดินโดยรอบ นะครับ การใช้ถังก็ดีหนึ่งอย่างนะครับทำให้ รูปทรง หรือขอบเขตหรือพื้นที่ที่เราจะใช้จอบขุดลงไปนั้นแน่นอน นะครับและที่สำคัญก็คือไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ที่เรากำลังจะขุดเนื่องจากว่า ตัวถังเองนั้นเป็นตัวป้องกันไม่ให้ จอบนะครับมาถูกต้น ทำให้ต้นหักหรือเสียหายได้นะครับ เราก็ขุดอย่างนี้ไปรอบๆนะครับ หลังจากที่เกือบจบรอบแล้วเราก็จะได้ ลักษณะดินลักษณะเช่นนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ดินเดิมนะครับ กับดินที่อยู่ กับดินที่เราปลูกต้นไม้นั้นมีความสูงต่ำแตกต่างกันนะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ถ้ามันเกะกะในการทำงานเราก็จะหมุนถังนะครับ เนื่องจากว่าตรงบริเวณที่เป็นหูหิ้วนี้มันเกะกะเราก็หมุนถังนะครับหมุนถัง ตอนนี้เราก็จะเกลาดิน นะครับ ดินส่วนเกินที่ปากถังเนี่ยออกไป การขุดล้อมต้นไม้โดยใช้ถังครอบนี้เหมาะสำหรับ ต้นไม้ที่มีขนาด เท่าปากกา เล็กๆยังไม่ถึงปี นะครับเนื่องจากว่ารากของมันนั้นยังแผ่ออกไปไม่ไกลนักนะครับเวลาขุดล้อมรากก็ไม่เสียหายนะครับฤดูที่เราควรจะขุด ผมทำตอนช่วง ฤดูหนาวนะครับเดือนนี้เดือนมกราคม นะครับ เป็นช่วงที่ฝนจุดตกแล้ว ดินก็เริ่มหมาดๆเราจะทำให้ขุดได้ง่ายเพราะดินนิ่มไม่แข็งจนเกินไป แต่สำหรับการขุดล้อมโดยทั่วไปนั้นก็จะขุดในฤดูแล้งเนื่องจากว่า รอให้ดินมันจับตัวกันเป็นก้อน นะครับแล้วก็ใช้ ตะข่ายหรือสลงสแลนอะไรห่อดินเอาไว้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมเป็นต้นไม้เล็กจึงทำงานได้สะดวกกว่านะครับอันนี้เราก็หมุนถังนะครับเราจะเห็นว่าหูหิ้วนั้น ก็จะเคลื่อนมาทางด้านนี้แล้วนะครับกดอย่างอีกนิดๆเลยนะ อันนี้จะเป็นเกลารอบ3นะครับเกลาชิดๆนะครับ เพื่อจะได้ปากถังออกมาแล้วพอดีกับปากถังนะครับ จากนั้นเราก็จะหมุนถังและกดลงไปนะครับ หมุนถังและกดลงไป บริเวณใดที่ยัง ไม่เรียบร้อยเราก็เกลาอีกรอบหนึ่ง เราก็จะกดถังนะครับกดถังลงไปเพื่อครอบดินนะครับอย่างต่ำก็1ฝ่ามือเพื่อไม่ให้ดินแตกนะครับเพื่อไม่ให้ดินแตกลักษณะนี้ครับกดดินลงไปเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแท่งดินที่เหลือก็จะหดสั้นลง โอเคครับพอแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูรอบสุดท้ายนะครับ เราก็จะเอาพลั่วนะครับแทงดินที่เหลือนะครับแต่การแทงนั้นจะแทงรอบด้านก่อนนะครับ แทงรอบด้าน ถ้าอาจจะเห็นรากขาวๆนะครับ รากขาวๆของรากนี่ครับรากสิ่งขาวๆก็คือรากของต้นอะโวคาโดนะครับซึ่งผมเคยนำเสนอให้ท่านเรียนรู้ไปแล้วก็คือการให้น้ำในแนวดิ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มงัดแล้วนะครับ เริ่มงัดแล้วตอนนี้ดูขั้นตอนนะครับ งัด งัดง้าง เอานี้ไม่ต้องยกไม่ต้องยกงัดงัดแล้วก็เอานี้ลอง อย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อนเอานี้ก่อนงัดงัด อ้าวเสร็จแล้วก็เอานี้ งัดเสร็จแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอานี้ลองอันนี้ลองนะครับสอดเข้าไป สอดเข้าไป แล้วก็วางนอนลงมานะครับ ลองลงมาแล้วก็ดันเข้ามาในฝานะครับดันเข้ามาในฝา เราก็จะยกตรงฝานะครับ ดินก็จะไม่แตก ยกเลยครับ อันนี้การยกตรงฝานะครับยกตรงฝาพลาสติก เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ทำง่ายนิดเดียว ทำง่ายนิดเดียวแล้วก็วางไว้ก่อน นะครับ อันนี้จบขั้นตอนสำหรับการขุดล้อมต้นไม้โดยการใช้ถัง นะครับในกรณีที่เรา ปลูกแล้วมันเป็นที่ลุ่ม ทำให้น้ำท่วมขังต้นไม้ถ้าปล่อยทิ้งไว้ต้นมันก็จะตายเพราะฉะนั้นเมื่อถึงฤดูแล้งเราเจอปัญหาเราจัดการแก้ปัญหาด้วยการขุดแล้วก็ยกโคกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับว่าหลังจากนั้นเราจะแก้ไขยังไงครับ